ผมมีครอบครัวครับพี่ ผมอยากได้รถไปวิ่งงานนะมีลูกน้อยแล้วก็มีแฟนด้วย อยากจะไปวิ่งงานแล้วไปไหนไปไหนก็เอาไปด้วย ไปทั้งครอบครัวเผื่อจะได้เที่ยวไปนั้นไปนี่บ้าง บางทีไปวิ่งงานต่างจังหวัดอยากจะเอาครอบครัวไปด้วย มีรถตอนเดียวอยู่นะวิ่งงานได้อยู่แต่ครอบครัวไปด้วยไม่ได้ มันลำบากนะอยากได้แคปนะเครื่อง สามพัน มีไหมครับ นี่เลย มีเยอะมากไอเสียมแนะนำเลยเป็นแคปพาครอบครัวไปได้ด้วยนะวิ่งงานหนักได้ด้วยเพราะเป็นเครื่อง
อือฮึ
สามพัน นะจัดโปรโมชั่นฟรีดาวน์กับค่างวดเริ่มต้น หกพัน ไปดู สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม กับสีเทาแรมโบนะใครอยากได้ใส่คอกใส่เพลาลอยพี่ทำให้ได้นะครับนะอันนี้เลยเอาไปทำมาค้าขาย บางทีเรามีครอบครัวมีลูกน้อยนะก็อยากพาครอบครัวไปหานิมูล
อื้อฮือ
ต่างจังหวัดพร้อม
ฮันนีมูนเลยบ่
เออ บางคนนะบ่บ่อยากให้เมียอยู่บ้านผู้เดียว
ครับ
นะกลับมา
ย้านมีคนมาเลาะบ่
<laughs> ย่านย่านทางย่านรั่วมานาเพียงคนทางบ้านบ้างก็ต้องเอาเอาเอาเมียลูกไปพร้อม <laughs> อ้าวออนิวฉลามบกเครื่องสามพันสี่เท่าแลมโบอันนี้พร้อมบรรทุกของหนัก ถามว่ากินน้ำมันไหมกินแน่นอน ไม่กินอย่างเดียวคือไม่ได้กินลาบกับก้อย <laughs>
กินเฟืองบ่อ้าย
กินเปลืองนะมันงัวแล้ว เอาดูไม่สามหมื่นโลนะ เครื่องสามพันนะกินน้ำมันอยู่ แต่ว่ามันตอบโจทย์ในการใช้งาน
อืม
ต้องถามอย่างนี้ดีกว่า
อืม
ถามว่าเครื่องพันเก้ามันก็ประหยัดน้ำมันกว่าจริง แต่คือมันบรรทุกของหนักไม่ได้กำลังมันไม่พอ แต่สามพันถ้าเราใช้งานถูก สมมุติว่าคุณเอาไปวิ่งงัว วิ่งควาย คุณเอาไปขายของ ขายได้วันละหมื่นคุณเอาไหม
เอาครับ
เออ แต่ถ้าเครื่องหนึ่งอ่ะมันมันกินน้ำมันเพิ่มไปอีกพันหนึ่ง
อืม
นะแต่ถ้าเครื่องหนึ่งจุดเก้ามันประหยัดน้ำมัน
ครับ
จากเติมวันละพันเหลือเติมวันละห้าร้อยแต่คุณขายของได้วันละห้าพันคุณจะเอาอะไร
อืม อืม เอาเครื่อง สามพัน ครับ
อ่าเขาขายได้วันละหมื่นเพราะมันทุกของนั่นเยอะกว่าอันนี้มันมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียแตกต่างกันไปนะเอาใครอยากได้รถที่บรรทุกของหนัก พร้อมกับไปพร้อมครอบครัวก็เอาไปแคปเครื่องสามพันเลยเลย
เหตุผลคือกลัวเมีย
<laughs> มีไอ้มีสู้วะ
ย้านเมียได้กับคนข้างบ้าน
<laughs> อ้าวเครื่องสามพันพร้อมบรรทุกหนักแคปไปกับครอบครัวได้สบาย เอาไปวิ่งงานเอาไปค้าไปขายได้ เอาออกรถศูนย์บาท บัตรประชาชนใบเดียว ปีแรกผ่อนเดือนละหกพันปีที่สองไปผ่อนเก้าพันบาท วิธีการจอง add ไลน์ที่นา TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์ add เข้ามาส่งบัตรประชาชน เบอร์โทรที่อยู่เข้ามาสามอย่างแค่นั้น เดี๋ยวอ้ายเดินเรื่องให้ นึกถึงรถยนต์มือสอง นึกถึงไอ้เสม รถซิ่ง จะขายรถซิ่ง ขายรถบ้าน บริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นครบวงจร นึกถึงอ้ายครับ เดี๋ยวอ้ายจัดให้ ช่วยทุกการดันทุกเคสส่งฟรีฮอดหน้าบ้านครับพี่น้อง แจ๋ว